วันนี้จะมารีเป็นสกุชี่ ที่ขายกันค่ะ เป็นราคา 20 บาททุกชิ้นเน้นนะคะ 20 บาททุกชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้ง ID Line นะคะ ไว้ที่ชื่อคลิปนะคะ แล้วก็ ถ้าสมมติว่าทักไลน์มาค่ะ ให้บอกว่า สนใจสกุชี่ ราคา 20 บาท แบบสนใจสกุชี่เห็นในคลิปที่ขายสกุชี่ทุกอย่าง 20 สนใจสกุชี่ทุกอย่าง 20 อะไรอย่างนี้ก็ เขียนมาด้วยค่ะ ไม่ใช่ ถ้าสมมติว่าถามว่า มีสกุชี่อะไรบ้าง คือเราจะส่งสกุชี่แท้สกุชี่ไม่แท้สกุชี่เยอะมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะสกุชี่ทุกชิ้น 20 บาทก็จะเป็นนี่เลยนะคะ อยู่ในตะกร้านี้เลย ค่ะ อย่างแรกจะมีเป็นกูเดฮามะนะคะ มีหลายหน้าเลยนะคะ ขายดีมากๆนะคะ ตัวนี้ชิ้นละ 20 บาทนะคะ นี่นะคะ ขายดีมากๆเลยนะคะ มีหลายหน้าเลยนะคะ แอดไลน์มาได้เลย นุ่ม slow มากค่ะ ชิ้นละ 20 บาทค่ะ slow ทุกชิ้นเลยนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะมีเป็น แมวนะคะ นี่นะ เดี๋ยวแป๊บนึง หายไปไหนหน้านึง ค่ะ ก็สีฟ้ามันหายไปนะคะ จริงๆ มีหน้าสีฟ้ามาอีกหน้าหนึ่งด้วยค่ะ โอเค ก็จะมี 3 ชิ้นนะคะ มีเป็นหน้าบูบี้ หน้าแบบแล้วก็มีหน้าสีฟ้านะคะ แต่ว่า ไม่รู้มันหายไปไหน เดี๋ยวต้องสงสัยหล่นอยู่ข้างล่างต้องไปหา <gasps> ค่ะ ก็เดี๋ยว ดูอย่างต่อไปกันเลยนะคะ ก็จะมีเป็น mini panda bun นะคะ แมวก็ขายดีเหมือนกันเนาะ mini panda bun นะคะ จะมีเป็นหน้าธรรมดานะคะ 2 ชิ้น แล้วก็มีเป็นโบชมพู 1 ชิ้นนะคะ slow นะคะ นุ่ม slow มากๆเลยนะคะ slow ทุกชิ้นเลยนะคะ โอเค ราคาชิ้นละ 20 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ต่อไปจะมีเป็น bun ออนเซ็นนะคะ มีทั้งหมด 3 สีขายดีเช่นกันค่ะ จะมีเป็นสีเขียวค่ะ สีชมพูแล้วก็สีฟ้านะคะ นุ่ม slow นะคะ ค่ะ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะมีเป็น bun หน้าตลกนะคะ จะเป็นแบบหน้าอย่างเงี้ย อมมือเด็กอมมือ <gasps> เป็นหน้าสีฟ้านะคะ มินิอ่ะน่ารัก ชิ้นละ 20 บาทนะคะ ก็จะมีเป็น โดนัทติดโบนะคะ มีสีเขียวกับสีชมพูนะคะ เอ้ย สีเขียวกับสีเหลืองนะคะ ชิ้นละ 20 บาทเท่านั้น ก็กูเดฮามะ หลงเหลืออยู่อีก1ชิ้นนะคะ ค่ะแล้วก็จะเป็นบันแก้มแดงนะคะจะมีทั้งหมด3ชิ้นนะตอนนี้จะเป็นแพนเค้กส่วนอันนี้จะเป็นบันค่ะ จะเป็นแพนเค้กนะคะ นุ่ม slow นะคะ ชิ้นละ20 บาทเท่านั้นน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็มีเป็น ปังแผ่นนะคะ ปังแผ่นขอบน้ำตาลนะคะแล้วก็เป็นปังแผ่นแบบนี้หน้า เป็นปังแผ่น อิโมจินะคะ ขอบชมพูนะ สโลนะคะ20 บาทเท่านั้นแล้วก็มีเป็น บันโดนกัดนะคะ ไส้ช็อกโกแลตนุ่ม slow มากๆแล้วก็จะมีเป็นแซนด์วิชกูเดฮามะนะอันนี้น่ารักมากเลย ก็เป็นกูเดฮามะนอนอยู่บนไข่นะคะ ไข่ขาวนะคะก็หมดแล้วนะคะสำหรับสกุชี่ราคาทุกชิ้น20 บาท ใครสนใจชิ้นไหนนะคะแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะในไลน์นะคะหรือว่า อะไรอย่างนี้เนาะก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ด้วย20 บาททุกชิ้นค่ะ